ซูกัสแม่มีกล่องสุ่ม Baby ที วี สามรุ่นใหม่แล้วเปิดให้ซูกัสเลย
เย้ค่ะคุณค่ะคุณแม่
แล้วของผมนะครับ
เตตัสทำการบ้านให้เสร็จก่อนนะ ส่วนซูกัสไปล้างจานให้เสร็จก่อนนะ เดี๋ยวกลับมาเรามาเปิดกล่องสุ่มกัน
ค่ะคุณแม่
ไหนดูซิได้อะไร โอ้ตัวนี้ที่เราอยากได้ด้วยแม่หลอกเราแน่ๆซื้อของเล่นให้แต่น้องมันต้องเจอ เปิดเลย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 
ได้นะ ไป
อืมคาตาเลยนะเตตัสซูกัสไม่เป็นไรนะลูกตุ๊กตาน้องอยู่ไหนเตตัส
นี่ครับแม่
เอามานี่เลยอ่ะนี่ซูกัส
ขอบคุณค่ะแม่
มานี่เลยเตตัสแม่อุตส่าห์ซื้อตุ๊กตามาให้เนี่ย
โอ้ยผมเจ็บครับแม่
แกล้งน้องแบบเนี้ยต้องโดนทำโทษซะหน่อยแล้ว
แล้วนั่นเขาลุมกินอะไรกันอยู่น่ะไปขอกินบ้างดีกว่า ซอมบี้ ไปกินอย่างอื่นเถอะเนื้อฉันมันไม่อร่อยหรอก แม่หน้าบ้านเรามีซอมบี้เต็มไปหมดเลยค่ะแม่
ซอมบี้อะไรเมย์ดูหนังมากไปหรือเปล่าไม่มีหรอก
ไม่มีอะไรแม่ดูนั่นสิ
เฮ้ยซอมบี้จริงๆด้วยเมย์ทำยังไงดีล่ะเมย์
ซอมบี้จริงๆด้วย ไปล็อกบ้านก่อนเลยแม่อันดับแรก
เร็วๆสุกัสรีบล็อกเลยเสร็จแล้วไปดูประตูนู้นดีกว่า
ประตูนี้ก็ยังไม่ได้ล็อกเหรอเนี่ยรีบล็อกกันดีกว่าแล้วนู้นล่ะ
แม่หิวข้าวจังเลยสามวันแล้วพวกซอมบี้ยังไม่ไปไหนเลย
หนูจะเสียสละออกไปหาของกินมาให้พวกเราเองถ้าเราหยุดหายใจอ่ะซอมบี้ก็จะไม่เห็นเราค่ะเรื่องเนี้ยไม่ค่อยมีใครรู้หรอกนะ
เรารอดแล้วซูกัส
เฮ้ยหันมาแล้ว ไม่เห็นเราจริงๆด้วย
เฮ้ยได้ผลจริงๆด้วยซูกัส
แย่แล้ว
โอ้แม่ลูกแม่
Wow. Huh?
哎呦我的妈！
嗯。
ซูกัสแม่ซื้อโต๊ะทำการบ้านมาให้ ต่อไปไม่ต้องลำบากแล้วนะลูก
หนูชอบเลยค่ะคุณแม่
ชอบก็ดีนะลูก เดี๋ยวแม่ไปทำกับข้าวให้กินนะ
โอ๊ยเจ็บจังเลย
ซูกัสเป็นอะไรไหมลูก ขึ้นไปยืนเล่นบนโต๊ะแบบนี้ได้ยังไง ที่หลังจะทำแบบนี้อีกนะ
ค่ะแม่
โต๊ะทำการบ้านเอาไว้ทำการบ้าน มันไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้น เด็กๆจะเล่นอะไรต้องระมัดระวัง ใช้ของให้ถูกวิธีกันด้วยนะคะ ไม่งั้นจะเป็นเหมือนน้องซูกัสนะคะ
นี่เป็นไงลาบูบูของพี่น่ารักไหมเนี่ยขนนิ่มมากเลยนะ แล้วมียังชุบอีก แต่ไม่แบ่งให้เล่นหรอกนะ เป็นไงตัวใหญ่ใช่ไหมล่ะ
ไม่ใหญ่หรอกค่ะ นี่ แม่ลองถือให้ ดูสิมันกอดได้ด้วย
โหลาบูบูตัวใหญ่จริงๆด้วย ของพี่อะตัวเท่ามดไปเลย เออขอพี่เล่นบ้างสิ
ไม่
โห ไม่น่าห่วงของเล่นก่อนเลย เจอของจริงเลยเรา
นี่จ้ะขนมเด็กๆไปกันกินนะ
ขอบคุณค่ะคุณแม่
เล่นกันดีๆนะ เดี๋ยวคุณแม่ไปทำงานบ้านก่อน
เอามานี่พี่จะกินคนเดียว
พี่เตตาขนมหนู โอ้เอาไปซื้อของเล่นดีกว่าพี่เด็กตาขโมยเงินแม่
ปล่อยนะปล่อยนะไม่ต้องมายุ่ง
มามานี่เลย
เสียงอะไรกันเนี่ย เอ้านั่นเป็นเงินแม่นี่
โซกัสขโมยเงินแม่ไปครับ
จริงเหรอลูก
หนูไม่ได้ขโมยค่ะพี่เตตาขโมย
แม่ไม่เชื่อสุกัสหรอก ดูสิเงินยังอยู่ในมือเลย อยากจะทำแบบนี้อีกนะ ไม่งั้นโดนแม่ทำโทษตาใจตันลูกเราไปซื้อขนมกินกันเถอะ
เฮ้ยน้องดาวนั่นมันกระดาษกินได้ไงลูก
กินได้
กินได้ไงมันกระดาษ
มันมันเป็นตาตาอร่อยอร่อย
เหรอไหนดูจิ
ขนม
ไหน อ้าวเหรอ อือหือ